ครับ ขั้นตอนนี้ขออนุญาตพี่น้องในความบ่สุภาพนะครับ เพราะว่าผมต้องใช้เท้าในการเฮ็ดขั้นตอนนี้ครับ ก็คือขั้นตอนเคียนครับ เคียนยางครับ ครับ เคียนก่อนทุบครับพี่น้อง เคียนก่อนทุบเฮาก็สิใช้การดึงยางที่ยังบ่แฮงครับ เรียงยางมาก่อน แบบนี้ครับ ทุบแต่งหัวแต่งท้ายต้อง ขั้นตอนนี้สำคัญครับ ก่อนที่เฮาจะอัดยางเข้าไปอีกครับ สำคัญจั่งใดก็คือ แฮงดึงของยางครับ ใจเย็นๆ ครับ อย่าฟ้าว ค่อยๆ ดึงครับ เพราะว่าบั้งไฟมันเพิ่งจะเป็นมือ บ่ทันได้แน่นพอครับ โอ้ กาบกล้วยดีบ่น้อนี่เนาะ เปลี่ยนกาบกล้วยอีกซะละเบิ่งทรงนี่ กรอบ แบบนี้บ่อยู่เด้อ กาบกล้วยบ่ดี มีอาการแตก อ่ะ ลองเบิ่ง มันสองชั้นอยู่ ชั้นแรกแตกก็บ่เป็นหยังครับ ใช้การเคียนเรียงกันไป ผมจะเคียนเรียงนะครับ เพราะว่ามันยังสิตีได้แฮง อีกอย่างมันก็บ่ค่อยหลุดครับ คันเคียน เอ้ย เคียนทับครับ เคียนทับ คันเคียนเรียงมันจะตีค้อนตียากครับ แฮงดึงอยู่ประมาณ 70-80% พอครับ อย่าเลยเต็มร้อยครับ มีแฮงดึงอยู่แต่ว่าพอหน่วงๆ ครับ เพราะอิหยังก็บ่ทันเข้าที่ครับ กาบกงกาบกล้วย ก้อนมุงก้อนมือ แฮงพอบ่เนาะวะ เคียนถี่หลายครับ แฮงดึงยาง ค่อยๆ ไล่มา ไฟยาวออกได้ 22 เซนครับ กลิ้งแล้วสิตก 23 24 พุ้นละ ถามว่าเป็นหยังเฮาต้องเคียนยางครับ บั้งไฟฟางคือบ่เคียนฟางเลยครับ ขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งครับ ที่สิเฮ็ดบั้งไฟเฮาแน่น ก็คือการเอาไปกลิ้งครับ เฮาต้องเคียนยางก่อน จั่งสิกลิ้งได้เนาะ โอ้ ย่านบ่พอเลยยางนี่ ตัดหัวแล้ว ดึงแล้วบัดนี้ โอ้ย จริงๆ ยางมันพอเด้ แต่ว่าช่วงแรกๆ เคียนบ่ได้ดึง เทิงเคียนถี่โพด ดึงแฮงก็ขาดใส่เอิก แต่เสียดายเนาะ หน่อยๆ หนึ่ง บ่พอ หน่อยๆ หนึ่งแมว เคียนลงบ่ได้ โอ้ เสียเวลาพี่น้อง เสียเวลา บ่พออีหลี เอ้า บ่เป็นหยัง แก้ใหม่ครับ เป็นงานของเฮาอยู่แล้ว แก้ เฮาบ่รู้เนาะ กะยางบ่ได้ ยางเขาเจ้า เปลี่ยนเส้นไปเลย เส้นนี้ก็ยาวโพด ส่วนเส้นนี้คันแกะออกเลยมันก็สิบ่มีหุ้มบั้งไฟไว้ เอาเส้นเก่านี่ละ เริ่มมันจะจ่อจั่งซี้เลย พอแน่นอนบัดนี้ ครับ ไล่มา ไล่ ค่อนข้างที่สิใช้เวลาโดนครับ กรรมวิธีต่างๆ ก็คือมื้อหนึ่งก็บ่ได้สร้างเวียกสร้างงานหยังเลยครับ สร้างบั้งไฟอย่างเดียว คันบ่ทุ่มแบบนี้ก็คงบ่ได้ครับ มันได้เลือกเฮ็ดแล้วมันก็ต้องเฮ็ด ใจบ่สู้อีหลีก็บ่ได้ออกมาเป็นบั้งไฟเลาฟางครับ อ้าย พ้ออีกบ่น้อเนาะ ดึงแฮงก็บ่ได้ ย้านมันยางขาด ยางบ่ค่อยดีนะครับ บั้งไฟเฮาสิงามบ่งามอยู่ที่การทุบนี่แหละบัดนี้ หัวท้ายสิเคียนง่ายบ่ง่ายก็อยู่ขั้นตอนนี้แหละครับ เฮาสิแต่งเอาจั่งใด เอา พ้ออยู่ดอกบัดนี้ พี่น้อง ไฟมันยาวออก อัดเสียดยาวออกมา โอ้ ยางสำเร็จแท้เนาะ เส้นผ่าศูนย์กลางไฟมันค่อนข้างที่จะอ้วนครับ พอส่ำใดส่ำหนึ่งยางบ่พอ ดึงออกจั่งซี้ ดึงออกจั่งซี้ก่อน พอได้หุ้มหัว นั่นละ แจ๋ว ยางน้อยหัดไว้ครับ สังเกตว่าบั้งไฟครับ พอเคียนยางแล้วนี่ หัวท้ายนี่สั้นจีดีเลยครับ บัดนี้เฮาสิทุบ ฮองเลย ค้อน ฮองผ้า กันยางขาด ฮองผ้าครับ ใส่ค้อนนี่ ซิวนี่ละดึกเลย เบิ่งเหลี่ยมเบิ่งขอบ ตอนนี้ผมต้องใช้ไฟครับ ตาบ่เห็นหุง เอ้า ใส่ละไฟหม้อแบต โอ้ย หามันอยู่นี่ ส่องครับ ทุบให้กระดาษกาบกล้วยมันลงกับหัวท้ายครับ ทรงกระบอกครับ สั้นส่ำใดผมบ่ย้านครับ ผมย้านแต่มันบ่ท่อกัน ต้องเป็นทรงกระบอกให้งามที่สุด มน ทุกมุมต้องท่อกัน เล็งครับ เออ นี่เก็บใส่ได้แล้ว ข้ามคืนบ่ได้ครับ เถียดมันแข็งแล้วมันสิทุบบ่ไปครับ แม่นทุบไปเถียดมันก็สิบ่เหนียวติดกันครับ เพราะเถียดมันดินมันจะแตก คันข้ามคืนเด้อ เฮาอัดเข้าบั้งแล้วคือฟ้าวเคียน ฟ้าวเคียน ก็เอากาบกล้วยใส่เคียนก็ยางทุบไว้เลยครับ หลังจากนั้นก็ยังว่ากันครับ สิกลิ้งบ่กลิ้งก็คงบ่เป็นปัญหาปานใดครับ แต่คันบ่ทุบนี่คือทุบบ่ไปแล้วครับ มือมันจับโตแล้ว เถียดมันแข็ง มันก็สิเฮ็ดให้เฮาทุบบ่ไปครับ แต่งหัวท้ายบ่ได้นั่นเอง ครับ ท้ายมันสิอยู่ประมาณนี้ครับ ต้อมท้ายบ่ท่อกัน ข้างในได้อยู่ดอกตี้เนาะ ปลายมันบิดซื่อๆ โอเคครับ บัดนี้หัวครับ บัดนี้ หัวนี่ทุบยากกว่าท้ายเด้อครับ มันแก่นครับ บ่ต้องย้านครับ ทุบลบลงเลยครับ ลบปลายหัวลงเลยครับ หัวบ่มีดินเถียดเด้อครับ มือมันสิขยะ มือมันสิออก มือมันสิแตกแต่ปลายหัวนี่ครับ ตะขอบ หม่องเคียนขึ้นยากก็แม่นหัวนี่แหละ คักกว่าดาก เคาะไหล่จักหน่อยให้ซุมกาบกล้วยมันเซ็ตลงไป เวลาเฮาเคียนยางรอบใหม่จะได้บ่ดีดขึ้น แนมเห็นหม่องใดบ่งามก็มันแต่งใหม่อยู่จั่งซี้ครับ โอเคครับ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ สำหรับการเคียนยางทุบแต่งหัวท้าย เป็นวิธีการส่ำนี้ก่อนครับ คลิปนี้ครับ